สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในรายการของ Today ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชานนท์เดชนนท์นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่สวนสัตว์นะคะ ซึ่งเรามากับเพื่อนสามคนแต่เราชวนไปเยอะมากนะคะ แต่มาแค่สามคนนะคะเพื่อนเพื่อนติดธุระกันนะคะ <coughs> ตอนนี้เพื่อนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เราก็เลยมาเปิดรายการ รอเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่รายการนี้นะคะ เราสร้างเพื่อที่จะเป็นเก็บเป็น memory เก็บเป็นความทรงจำของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราเสียงดังไม่ได้นะคะ เพราะวันนี้เด็กก็มาเยอะเหมือนกันค่ะ เด็กมาทัศนศึกษาเยอะ นี่ค่ะเรามากับอมอิ่มนะคะอมอิ่มสวัสดีทีนี่คือรายการของ Today นะคะใน
สวัสดีค่ะ
ในวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบ
ในวันที่ยี่สิบสามนะคะ
ยี่สิบสามนะคะ เดือน กันยายนนะคะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองค่ะ
กันยายน
นำมากับกระเป๋าคู่ใจสีเหลืองของนางนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็รอ อีกคนนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยออกมานะคะ
I love love
เราก็จะเข้ากันไปที่สวนสัตว์ซึ่งวันนี้นะคะ เรานิดหน่อยนี่ นี่ก็คือนิดหน่อยค่ะทุกคนนิดหน่อยนะคะ เรามากันสามคนนะคะ สวยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณเจออนนะคะ ที่ให้บัตร เรามานะคะ เป็นบัตร วี ไอ พี เนาะแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่า <laughs> มันสามารถเข้าได้นะคะสี่คนเนาะ โดยที่ มันบอกว่าอะไรนะ
ไม่เสียตังค์
มันบอกว่าไม่เสียตังค์แต่มันบอกว่าสามารถ
ส่วนลดอะเหรอ
มาอันนี้ไงโดยบัตรสามารถเปลี่ยนมือได้นะคะเราก็เลยยืมของเพื่อนมาใช้นะคะ โอเคค่ะงั้นเราไป เข้าสวนสัตว์กันเลยโอเคค่ะบ๊ายบายนี่เราไปปิดกล้องนี้ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ กับอุ้มอิ๊บด้วยค่ะแล้วก็กับ เพื่อนที่อยู่ข้างหลังนะคะ พี่หน่อยพี่หน่อยด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาถึงแล้วเราก็ มากินข้าวกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสวนสัตว์เนาะซึ่งอาหารของเราในวันนี้นะคะทุกคนก็จะมี ส้มตำนะคะ ไก่ย่างแล้วก็ งั้นเราสามคนขอตัวไปกินกันก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะยิ้มบ๊ายบาย ปิดกล้อง กล้องอยู่นี่ <laughs> ปิดกล้อง สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ ปั่นจักรยานเหนื่อยมาก เราไม่ได้ดูอะไรเลยทุกคนอ่าเอาแสงเข้าแสงเข้าเราไม่ได้ดูอะไรเลยทุกคนเพราะว่าเด็กเยอะมากโอ้แสงเข้าเอาใหม่ โอ้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าชมที่ไหนเลย เพราะว่า เด็กเยอะมาก แบบรถทัวร์ประมาณแบบยี่สิบคันได้แบบนี้ยี่สิบสามสิบคันได้ คนเข้ามาเที่ยวทัศนศึกษากันนะทุกคน เฮ้ยเรามาถ่ายรูปตรงนี้กันไหม ตรงนี้น่าจะสวย ตรงนี้ก็ร้อนมากนะทุกคน นี่เราขับจักรยานของสองหนุ่ม
สองลูก
<laughs>
นี่แสงสวยมากเลย
เออสีแดงจะเป็นสองสาว เฮ้ยแต่เราถามว่าแบบ ถ้าเราเนาะเรามันได้เข้าฟรีไงเรารู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่า เรามาเอาบรรยากาศ
เราไม่เสีย
ใช่ เรามา enjoy วู้ มีคนมาแล้ว โอเคค่ะทุกคนไว้ถ้าเราไปเจอสัตว์อันไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากจะนำเสนอเดี๋ยวเราจะถ่ายทุกคนดูนะคะทุกคนโอ้โหไปถ่ายดิฟแล้วก็มา
ใช่ทาลิปก็มาปากซีดมาก
เจอกันใหม่ค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกันนะคะ ปิดกล้องปิดกล้อง แดง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์นะคะแล้วก็ ได้เป็นใคร มีเสือนะคะทุกคน นี่ก็คือเสือ เราไปถึง โหตอนนี้ร่มรื่นมากเลยทุกคน เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ข้างหลังกันนะคะ ที่จริงเราใส่เสื้อแขนยาวมานะทุกคนแต่ว่ามันร้อนมาก อุ้ยหน้ามืดมากเลยมันร้อนมากเราก็เลยแบบ โอ้โห เราได้จุดถ่ายรูปแล้ว รอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนนายอยู่ไหนก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ มาพักผ่อนกันนะคะที่ตรงนี้เนาะนิดหน่อย ซึ่งเราก็มาถ่ายรูปกันนะเพื่อนๆคือเราถ่ายรูปหาให้คนอื่นเนาะสวยมากแต่เพื่อนถ่ายให้เราแบบ เราบอกตรงกลางนะแต่ว่าตัวเราจะอยู่ตรงนี้ ตัวเราจะอยู่ตรงนี้อืมงงไหม นะคะ อีกสักพักเราก็จะกลับนะคะแล้วก็จะไปที่ตลาดเทิดไทยต่อด้วยค่ะไปหาซื้อเสื้อผ้ามือสอง ใส่กันนะคะทุกคน ทุกคนคะคือเมื่อกี้เราไปหาข้อมูลมานะคะทำไมแบบเสือถึงเดินวนไปวนมาใช่ไหมคะซึ่ง เขาบอกเลยว่าคือการที่เสือหรือหมีเนาะที่อยู่ในพื้นที่จำกัดอะ คือถ้ามันเดินแสดงพฤติกรรมแบบนี้ค่ะคือการเดินไปวนไปวนมาอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าเขาต้องการต้องการอะไรคะนิดหน่อย
ต้องการพื้นที่ที่กว้างกว่านี้ค่ะ
ใช่เขาต้องการพื้นที่ที่กว้างกว่านี้นะคะ แต่เราก็เห็นที่แรกเราก็ตกใจทำไมเขาถึงเดินวนไปวนมานะคะคือภาคอีสานนะคะเขาจะบอกว่าเดินจนทางเป็นหองนะคะทุกคนมาดูค่ะว้ายมาดูมาดู เราเห็นตรงนี้ไหม
ไปดู
เอาเสือดิจะเห็นชัดผู้ชายชายหล่อมาก ตอนนี้ฝนก็ตกไปที่เรียบร้อยค่ะ <laughs> ตอนนี้ฝนก็ตกไปที่เรียบร้อยนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับกัน ซึ่งเราจะตากฝนกลับกันนะคะ ชุดเราเป็นวันนี้นะคะทุกคน โอเคบายขอบคุณที่รับชมเราวันนี้นะคะ ก็ฝากคลิปอ่ารายการ Today ไว้กับทุกคนด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน